เลยว่าสิมาซื้อบักละมุดให้มันแหน่
สวัสดีค่ะพ้อกันกับช่องยายมง
เจ้าว่าเอาไว้
มื้อนี้ได้เห็ดบดธรรมชาติมาค่ะ เป็นเห็ดขอน เห็ดธรรมชาติบ้านเฮา สิมาแกงใส่ผักหวานค่ะ ผักหวานก็เด็ดเรียบร้อย เห็ดบดก็ตัดตีนเรียบร้อย สิมาแกงอันนี้เป็นเคียงที่สิแกงค่ะ แกงใส่น้ำปลาร้าปลาแดกเฮานี่ล่ะค่ะ
น้ำยังไงบัดน้ำเย็นบ่ไง
ยังมีอยู่บ่อย
เดี๋ยวไหนเจ้า
หน่อยเขาก็สิ
มันบ่ลน
เอาเมียให้เอาเมียให้ลูก
มันลวนเบิดแต่มัน
บ่เอาเมื่อหลังยาพอหม่องม่วงหลายอยู่แต่อันนี้มันหอมมือซื้อ
เจ้ากับเมื่อเนี่ย
เอาเมียให้ ยายบายเขา
บ่ให้กินหลายนั่นก็ได้
บ่กิน อิหยังบ่กิน
เครื่องปรุงค่ะหอมแดง
เฒ่าแล้วเพิ่นว่าฟ้าวกิน
เครื่องแกงหอมแดงค่ะ
น้ำเพิ่นกินยา กินยาบ่กินน้ำมันสิกินได้อยู่บ่เนาะ เขาก็ให้กินน้ำ
มันก็ต้องน้ำรองอะเนาะ
แต่เพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่นว่าไตมันเก่า เพิ่นเว้าแม่ก็บ่เข้าใจ แม่ก็ค้างเงินนำเพิ่น
มีเครื่องค่ะ เกลือ
ว่าอันโม
น้ำปลาร้าค่ะ
แกงมันแซ่บเด้อ
เอาเข้มๆไม่ว่าเข้มๆคือว่า
ผงชูรสค่ะ
ที่เรามากินข้าวอยู่นะ
นี่มันกินกับปลากระป๋อง
เห็ดลงไปเลยค่ะ
แล้วรสชาติอะไรบ่ฮู้ มีแต่น้องคิดถึงดิ แต่แนวอื่นกินบ่ได้ที่ว่า เฮ็ดปลากระป๋องมาย่ำ
โอ้ยมันมีแนวอื่นตั้งหลายยังสิไป นี่ดีบางๆสิส่วนไปอั่นโพไซอยู่ยาไปซื้ออยู่
เห็ดสุกผักหวานลงไปเลยจ้า
บ่ได้ว่าอั่น เก็บไปเมียนไปหยังเพิ่นได้ยินแต่ว่าฝนตกนี่ เมื่อวานนี่เขาก็รายงานมาว่าฝนตกดีดี ฝนตกแห้งพร้อมเมื่อวานนี่เขาว่ารายงาน
ราคามันบ่ให้มันบ่ตก
ให้เราไปขอผอ.อยู่ว่าอย่าไปโรงเรียนซุมื้อหลาย สละเวลาให้ไปอั่น
คนมากแค่กระจมเลยอ่ะ
พริกลูกโดดค่ะ
กระจมตัวปิดเทอมโมเดลแม็กโครี
ตะไคร้ลงไปพร้อมค่ะพี่น้อง
มือต่อมาแล้ว
ลืมใส่ตะไคร้ค่ะ
กูก็โทรออกอย่างนี้
ใส่บัตรปิดท้ายค่ะ ชิมเบิ่งรสค่ะ
สร้างสรรค์แต่แนวกิน แนวกินนี่ การเฮ็ดอาหารนี่เป็นใหญ่เนาะยาเนาะ
เติมน้ำปลาอีกหน่อยค่ะ
บ่ได้อยู่ในบ้าน ข้อยก็นั่งเล่นจนเซาร้อนพุ่นล่ะข้อยจั่งเข้าไปเมื่อคืน ถึงได้งาบ่อยู่นำตู้เขามากินเบิดเลยตั้งแต่ข้อยเอาให้เจ้าถุงหนึ่ง
ใส่ไข่มดแดงค่ะ ไข่มดแดงก็บ่หลายปานใดพี่น้อง
แม่นแล้วบ่เอามาให้ย่ากินเนาะเจ้าเอาไปไว้แต่ในตู้
เอาให้อยู่ แต่ว่าเขาหัวซ่าว่านี่
นี่ บ่มากันออกมา
บ่พากันหัวซ่าไปเอามาเนาะบ่เลย
มันเน่าแหละกินก็ย้านคนมีศีลธรรมคือกัน
ปิดท้ายค่ะผักอีตู่พี่น้อง ผักอีตู่ลงไปเลยค่ะ
แน่จริงมาบอกเลขโลดเนาะย่า อย่าไปย้านเด้อเป็นประมง
ว่าให้เจ้า
เฮาบ่ได้เฮ็ดผิดเฮ็ดอิหยังเฮามีอยู่ในศีลในธรรมอยู่
เสร็จแล้วจ้า สุกแล้วพี่น้อง
มาเว้าใส่กันมานั่น
แกงเห็ด แกงเห็ดบดใส่ผักหวานใส่ไข่มดแดงนิดหน่อยค่ะ
เฮาบ่ได้ย้าน
ก็เสร็จเรียบร้อย
อีกป๋องหนึ่งพอดี
หน่อย หน่อยนั่นล่ะ ของละ
บ่แม่นเว้าเอาหน่อยอีหลี
ซัมพ่อมันถือกันติยากินเด้
ส่งเสริมกันแน่เนาะ
สุกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แกงเห็ดบดใส่ผักหวานแซ่บๆยามมื้อแลง กินนำกันเด้อ กินข้าวแลงนำกันพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบคลิปส่ำนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า